เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ฝูสู่คนนะครับเด้อตอนนี้แอดกชิมา สรุปแนวทางที่เลขมันตรงกันเจ็ดสำนักดังเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสำนักดังที่เลขตรงกัน ที่เลขตรงกัน ห้ามพลาดคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้อง เจ็ดสำนักดัง ก็มาเริ่มกันที่ สร้างคมเด้อพี่น้องเด้อสร้างคมนี่ให้วิ่ง วิ่งเก้ากับศูนย์บนล่างวิ่งเก้ากับศูนย์ส่วนล่างก็ให้วิ่งแปด เพิ่นบ่จับคู่ให้ส่วน เลขล่าง หามาใส่เอาแปดของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้ เก้าสี่เก้าสามแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์สามของสร้างคมเพิ่นเพิ่นก็เน้นให้เก้าสี่เก้าสามอันนี้ของเพิ่นเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อของเพิ่นเป็นบนล่าง ส่วนเลขกัน คำแพงไปสี่หัน คำแพงไปสี่สี่สองงวดก็ออกสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามคำแพงสี่ตัวเดียวก็คือ ศูนย์สามเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งของพ่ออี แอดก็เขียนเบิ่งควบคู่กับแบกนำ ของพ่ออีนี่ พ่ออีนี่ก็ให้ เด็กพ่ออีนี่เจงลางเด้อพี่น้องเด้อ งวดเก้าสามกับอัน เก้าสามกับหยังล่ะพี่น้องก็จำบ่ได้ขอโทษขออภัย ของพ่ออีก็เขาทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้วเขาเพิ่นก็ให้วิ่งแปดก็เข้าแปดเพิ่นให้แปดล่างเลขพ่ออีสิเจงล่าง ส่วนบนก็ให้วิ่งหกก็มีหกสามหกศูนย์ ส่วนเลขสามตัวก็สะหกสามศูนย์ ของพ่ออี อันนี้คือ เลขของพ่ออีมันสิเป็นเลขชุดเดียวกัน นี่เพิ่นจับออกมาแล้วนี่ เพิ่นจับให้ เพิ่นจับให้แค่ด้าน หกสามนี่สิเป็นบนหกศูนย์ก็เป็นบนส่วนสามศูนย์ศูนย์สามนี่เพิ่นให้ล่างเลขวิ่งพ่ออีเจง ปีหกห้าบ่หลุดเด้อพี่น้องเลขวิ่งพ่ออี เพิ่นจับพ่อเพิ่นจับคู่ให้ก็มีสามศูนย์ศูนย์สาม ส่วนตัวหนักของเพิ่นตัวเพิ่นมักนี่คือศูนย์สาม มันมาตรงกันกับเลขสร้างคมพี่น้อง เลขสร้างคมแต่เป็ดมาเป็นตัวร่อง ของสร้างคมศูนย์สี่ศูนย์สาม ต่อมากับของพ่อเหย้า พ่อเหย้าก็ยังให้ล่างศูนย์นะพี่น้องพ่อเหย้าให้ล่างศูนย์เด้อ เลขเลขประกบคู่พ่อเหย้าบอกว่า พ่อเหย้าก็ให้ เลขประกบคู่ของพ่อเหย้านี่ก็มี สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด ถ้าจับคู่มันก็ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเพราะว่าเอาหลักหน่วยนี่ก็เป็นสามห้าเจ็ดพี่น้อง พอย่าให้วิ่งศูนย์ฟันศูนย์ตัวเดียวเลย ให้ฟันศูนย์ตัวเดียว อันนี้ปูใช้ว่านก็มาตรงกันก็คือศูนย์ห้า ของปูใช้ว่านหกล่างกับหกสองหกสาม ล่างกับหกสองหก เว้ยสองหก สามหกพี่น้อง ของปูใช้ว่านก็ ของปูใช้ว่านบนนี่ก็มีสองศูนย์ห้าศูนย์ ส่วนเลขสองตัวปูกับวงกลมให้อยู่ที่ห้าศูนย์ เลขสามตัวก็มี เก้าสองศูนย์เก้าห้าศูนย์เน้นเก้าห้าศูนย์นะพี่น้อง ส่วนบนนี่โอ้ยขอโทษ ส่วนล่างนี่ก็สองหกสามหก ตัวกันตัวรองก็สองเจ็ดสามเจ็ด มันมาตรงกันกับอันของพ่ออีนะพี่น้อง แต่ปูชาวานไหล่างของพ่ออีเป็นบน ปูชาวานเป็นล่าง ของพ่ออีเป็นบนเลขตัวเดียวกัน เอา โอ้สองสองหก สองหกสามหกของปู ขอโทษขออภัยอ่านผิดอ่านถูก ของพ่ออีนเป็นหกสาม หกสามเลขกลับกัน ของพ่ออีหกสามเลขโอ้ย ตรง เจ็ดสำนักดังที่มันตรงกันเดี๋ยวแอดกะสิมาสรุปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของปูชัยวัน ส่วนของพ่อแต้มนี่ก็มันมาตรงกันอยู่ที่ศูนย์สามเด้อศูนย์สามเก้าสามเก้าสี่ตรงกันเป๊ะกับของสร้างคม เดี๋ยวแอดก็สิ เรียบเรียงเขียน ทาบให้เบิ่งกับของสร้างคม ตัวเดียวกันเป๊ะของพ่อแต้มกับของสร้างคม พี่น้องไล่ตาวะ เลขตรงกัน ทุกตัว พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะครับเด้อ นี่ของสร้างคมเก้าสาม เก้าสี่เก้าสามศูนย์สี่ศูนย์สาม ส่วนของพ่อแต้มศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสามเก้าสี่ อันนี้เก้าสี่เด้อพี่น้องพ่อแต้มขีดผิด อันนี้เก้าสี่ ส่วนตัวเน้นก็เน้นตัวเดียวกันสร้างคมเน้นเก้าเก้าสี่เก้าสามพ่อแต้มก็เน้นเก้าสามเก้าสี่ เลขมันตรงกันได้อพี่น้องได้อ ข้าไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้อันนี้ส่วนของแอดสูตรนี่ก็ เข้ามาสี่งวดแล้วได้พี่น้องสูตรนี่ กำลังมาตรงกันอยู่ที่ แต่มันเป็นกลับกันอันนี้ล่างอย่างเดียวให้วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์นี่ตรงกันกับพ่อย่าวกับพ่ออี วิ่งศูนย์นี่ตรงกันกับพ่อย่าวกับพ่ออีเพราะว่าแอดนี่ก็ปล่อยต่องวดด้วยสูตรนี่เร็วแล้วก็เฮ็ดเลยนี่สูตรนี่ เข้ามาละสี่งวด มันตรงกันอยู่ที่ศูนย์ห้าสามศูนย์นี่พี่น้อง เลขมันตรงกันหลายก็คือสามศูนย์กับห้าศูนย์นะครับพี่น้องเด้อ บาทนี้เสี้ยนพี่ไม้พี่น้อง เสี้ยนพี่ไม้นี่เด่นเด่นบนศูนย์ กับหนึ่ง จับคู่ก็ยังมี ศูนย์ห้าศูนย์หก ชุดนี้ชุดเลขสามตัวขั้นตัดออกมามันสิตรงศูนย์สามห้าศูนย์หมดพี่น้องขั้นตัดเลน ขั้นตัดเลนหกประตูมันสิเข้าศูนย์สามสามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับของแอดสูตรนี่เข้ามาสี่งวดแล้ว นี่แหละขั้นตัดเลนเพราะว่าเลขสามศูนย์นี่ เจ็ดสำนักนี่ตรงกันหมดเลยพี่น้องสามศูนย์ศูนย์สามนี่ คือเจ็ดสำนักนี่ตรงกันหมดเลย พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ อันนี้ปูใช้ว่านนี่ ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าที่เลขมันตรงกัน อันนี้ตัวนี้ก็เป็นของพ่อย่าว ของพ่อย่าวล่างนี่ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโล งวดนี้ศูนย์มาแห้งพี่น้อง งวดนี้ศูนย์มาแห้ง พ่ออีกับพ่อย่าวนี่ ให้ล่างศูนย์ตัวเดียวก็เลยพ่ออีกับพ่อย่าว อืม พี่น้องเบิ่งของของพ่อย่าว พ่อย่าวก็ให้ ล่างศูนย์พ่ออีก็ให้ล่างศูนย์นะพี่น้องเด้อ พ่ออีก็ให้ล่างศูนย์ ให้วิ่งศูนย์ แต่ของสร้างพ่มก็ยังเก่ากับศูนย์ ส่วนของแอดนี่ก็ปล่อยตองวดที่กันนี่เลี้ยวแล้วก็ปล่อยแล้วนี่ ล่างอย่างเดียวนี่ก็ยังวิ่งศูนย์ แต่ว่าศูนย์ล่างงวดนี่มาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์งวดนี่ ศูนย์ล่างนี่ ศูนย์มาแห้ง งวดนี่ ส่วนเลขติดศูนย์นี่ว่ามันแทบทุกสำนักพี่น้อง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้วครับเด้อมากระจัดขัดกระพัน วันที่สิบเจ็ดมกราคม สองห้าหกหกขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคกันหมานเรื่อยๆแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยรวยกันทุก ผู้สู่คนเด้อ เอาพี่น้องเฮาคือแคปหน้าจอไว้ทุกสำนักเนาะครับเนาะเลขที่มันตรงกันก็ ก็มีตรงกันหลายก็มีแต่แค่ ห้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามนี่แหละเก้าสี่สี่เก้านี่แหละสามเก้าเก้าสามนะพี่น้องที่เลข ที่มันตรงกัน เนาะ พี่แคปหน้าจอไว้ทุกสำนักละถ้าเหมือนที่มีเจ็ดสำนักเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสำนักดัง ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม